สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่างวัดครับ ผมจะมารีวิวนะครับ และก็แนะนำนะคูโบต้า L3218 SP นะครับ ซึ่ง รถคันนี้นะครับก็ได้ทำการนะฮะปรับปรุงแล้วก็เช็คนะฮะเช็คแบบละเอียดทั้ง 24 จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปของ วันศุกร์นะฮะ 27 เดือนตุลาคม 2568 นะครับ แล้วก็อยู่กับนะ L3218 SP คันนี้สภาพ 3A บวกแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับ น้องเขาขึ้นทดสอบดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว SP นะครับ คานโค้งนะฮะแล้วก็ผานหลังเป็นผาน3ครับ รถไล่ 100% นะฮะแล้วก็ใช้งานน้อยนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ลากเทรลเลอร์อย่างเดียวเหมือนเดิมนะฮะผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ซึ่ง รายละเอียดของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งลูกค้าอีกทีก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่อง YouTube ช่างวัชจัดให้รถไถมือสอง รถที่สวยครับ ตัวนี้นะครับ ทำไมไม่เอาเข้าร่มเหรอ เอาเข้าร่มไง นะครับ เดี๋ยวผม <coughs> จะพาลูกค้านะครับ เข้าชมแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาถอยเข้าร่มก่อน ไม่ต้องไปนะครับ ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องไปแบบที่ว่าต้องไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับ กับรถมือหนึ่งนะครับ ซึ่งรถมือสองตอนนี้นะครับ เป็น รถทางเลือกนะครับ แล้วก็เป็นรถทางรอดของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะรายละเอียดต่างๆ ตัวแรกนะครับที่ผมเนี่ยที่เห็นถนัดตาเลยก็คือผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ ยางหน้าตัวนี้ของใหม่ 100% เลยนะครับ ของอพอลโลนะฮะยางหน้าของใหม่ นะ คานข้างบนเป็นคานบน คานบนก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับสำหรับหนึ่งท่านที่ข้ามนะฮะข้ามพวกล่องเขาเรียกอะไรล่องคูมันนะฮะที่มันสูงๆหรือว่าข้ามคันนาสูงๆแล้วก็เป็นรถที่สามารถลุยน้ำได้นะลุยหล่มได้สูงนะครับเพราะว่าคานข้างบนนะครับของเขาจะสูงจะไม่ติดใต้ท้องด้านล่าง อันนี้คือประโยชน์ข้อหนึ่งของ ตัวคานบนนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับเขาสามารถถอดออกได้นะครับ ลูกค้า เขาสามารถถอดสลักตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาค้ำไปเลย นี่นะฮะ ขาค้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็มาถอดสลักตัวนี้นะครับ ถอดน็อต2ตัวแล้วก็ดึงออก ตัวนี้นะครับก็จะยืนนะยืนนะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับ ให้เราสามารถเปลี่ยนถ่ายได้สบาย สำหรับท่านที่อยากถอดนะครับ ยางหน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวที่2นะฮะ สี คันนี้คือเกรด 3A บวกนะครับ สีเดิมนะครับ แล้วก็ รองรับน้ำมันดีเซลไบโอดีเซล B20 ตัวนี้ กระจกผมเปลี่ยนให้ใหม่ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดยังเป็นกาวเดิม ท่อนฝาเกียร์ก็เป็นกาวเดิม ยางหน้าใหม่ ท่อนเขาเรียกอะไรท่อน คานหน้าพวกนี้ยังเป็นเดิมลูกหมากเดิม เบาะยังเป็นเบาะเดิม หลังคาเดิมครับ สี บางคนด้านหลังสีเดิม ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 95% ชั่วโมงการทำงานครับลูกค้า อยู่ที่ 1,597 ชั่วโมง ผานหลังครับตัวนี้เป็นผาน3นะ DP 2234เป็นผานตรงรุ่นเลยนะครับใบ 22.3 ไฟส่องสว่างด้านท้ายครับไฟท้ายมีทั้งสองข้าง ไฟสปอตไลท์มีครบนะครับ ฝาไฮยังไม่เคยถูกเปิดนะครับ กาวในส่วนของล้อซ้ายขวายังเป็นตัวเดิม ที่ลากเทรลเลอร์มี สะดือ โอ้ยถอดไม่ออกเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีโรตารี่มาด้วยตัวนี้ เดิมทั้งหมด กล่องเครื่องมือยังอยู่ ผานใบเต็มนะครับ ตราช้าง ในส่วนของบังโคลนด้านซ้าย สีเดิมนะฮะมีที่จับรองมือ ยางหลังอยู่ที่ 95% กระทะล้อครับเป็นสีเดิม มาดูด้านนี้ครับเราจะได้เห็นรอยกาวแบบชัดเจน เห็นไหมครับเอาตรงที่ปลายนิ้วชี้ผมนะครับยังไม่เคยมีการตัดท่อน กาวของฝาเกียร์กาวเดิม ด้านนี้จะชัดเจนที่สุด ยางหน้า ของใหม่ คานนะฮะ คานเดิมสีเดิมอันนี้ผมขออนุญาตแปะสติกเกอร์ร้านนะครับ ดูสีของตัวแป๊บครับ สีตัวนี้ไม่ได้ย้อมนะฮะเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผมให้น้องเขาล้างทำความสะอาดผมบอกว่าห้ามให้น้ำยาถูก <laughs> นะครับสีเดิมนะฮะแล้วก็ดู ลูกหมากก็เดิมตัวนี้เดิม กระทะจะบอกว่าไม่ถอดไม่ได้นะเพราะว่าถอดล้อแล้วนะครับ ใบดันครับ ใบดันใบมีดนะฮะใบดันข้างบนใบมีดด้านล่างเหลือเยอะ ดูโคมไฟหน้าความสวยยืนหนึ่งแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ก็ราคานะครับผมตั้งราคาอยู่ที่315,000 บาท 315,000 บาทกับ3218 SP ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับได้คันนี้ไปนะฮะเหมือนกันกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แหละไม่ต้องไปอ้างอิงว่าเป็นรถแทรกเตอร์มือหนึ่งนะครับเป็นรถแทรกเตอร์มือสองเกรด 3A บวกที่ผมช่างวัดนะครับ ตัวเนี้ยนะ ผมรับประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนครับส่งฟรี300กิโลเมตรสำหรับท่านที่มองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้ในครัวเรือน หรือจะเป็นรถแทรกเตอร์ที่เอาไปทำเงินเข้าครอบครัวก็สามารถ รับคันนี้ไปได้นะครับ 300,000นะฮะ15,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังครับส่งฟรี300กิโลเมตรนะฮะท่านที่สนใจ062ครับ461 7623 082 129 5132 2เบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับท่านสามารถวิดีโอคอลดูตัวรถได้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ในระยะทางที่ไกลๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือบ้านผมเรียกว่าอ้อมแอมนะฮะอยู่แถวๆนี้นะครับท่านก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะครับร้านโชคธนันชัยแท็กเตอร์นะครับก็0624617623ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ